Can you a player or just for the service? You a player?
Yeah.
Okay. Win or
ต้องไปภาษาแล้วแหละ
Fish? 那我说中文可以吗？Yeah, we know you are. 正好我认识你们的那个秘书长。
เดี๋ยวดูนะ บอกตอบเข้าไปเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค
Okay, and do your work. Okay. Bye.
ทุกคนมาแล้ว เมื่อกี้วุ่นวายอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำการเริ่มมาสักพักแล้ว <laughs> เป็นระหว่างคู่ชายนะคะ รอบ 16 ทีมระหว่างไทยพบกับคูเวตค่ะ ไทยเป็นคู่สอตุ้มนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-2นะ ไทยเราได้1คูเวต2ค่ะ โอ้น้องตุ้มเสิร์ฟดีนะคะ ลูกนี้ เป็นแต้มของไทยนะคะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2 เท่าค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่2จับ1 2ใส สวย ปาด เขาปาดไป โอ้โหลูกนี้เขาปาดดีนะคะ เป็นแต้มของคูเวตนะ สกอร์ตอนนี้ที่3-2ค่ะ เปรี้ยว มันได้ยินปะวะ เดี๋ยว
มุมไหนก็ร้อน
ร้อนหมดพี่ มุมไหนก็ร้อน ไทยเป็นคู่ แต้มตอนนี้ที่3-2ค่ะ คูเวตนำไทยอยู่ตาพี่ชะ ขับปันมาก่อน เขายังจับได้ เขาปาด โอ้โห เขาปาดไกลเลยนะคะลูกนี้เป็นแต้มของ คูเวตค่ะ
หอมดูนะ
แต้มตอนนี้4-2ค่ะ อะไรอ่ะ ไลท์จ้ะ พี่ต้นมันทำอันนี้เล็กๆยังไงอ่ะ อันนี้เล็กๆอ่ะ ทำเล็กๆยังไงเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ สวย ไม่เอาตรงนั้นแหละ
ดูดป๋าดูด
ใส่ หัวหอยหัวหอยต้องมา ขอบคุณครับ
มันสุดแล้วมันสุดแล้วอุ้ยเอาไปเอาไป มันสุดแล้ว
ได้แล้วค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ก็ไปเข้าไปแก้ไขใน
อ๋อ เมื่อกี้เป็นแต้มของไทยนะครับอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ แต้มตอนนี้ที่3-4ค่ะ คูเวตเสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไป เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ จับ1 2ใส่เยี่ยม แต้มนี้เป็นของไทยไปนะ สกอร์ตอนนี้4 เท่าแล้วค่ะตามมาที่4 เท่าแล้ว พี่ซอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดตาข่ายไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่2ใส่ แต้มนี้เป็นแต้มของไทยนะทุกคนโต้นานมากเลย <laughs> คิดมาถ่ายวิดีโอเลยไม่ได้ว่า มันโดนเน็ตแล้วลงนะแต่ว่าเขาจะเถียงว่าแบบ เป็นแบบ โดนเน็ตแล้ว3หรือเปล่าถ้าโดนเน็ตแล้ว3คือ ถ้าเด้งเหมือนเด้ง3ก็ต้องเล่นใหม่นะคะ เอา เฮ้ย ทำไมอ่ะไม่ใช่ดิ เขาเถียงว่าเขาจะบอกว่าเราโดนโต๊ะนั้นนะไม่โดนนะเราไม่โดนนะเมื่อกี้แต่ว่าบอลน่ะหนูนึกว่าเขาจะเอาบอลแบบ3จังหวะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องเล่นใหม่ ไม่โดน แต้มนี้เป็นของไทยนะคะสุดท้ายแล้วแต้มนี้เป็นของไทยนะมันเด้งแค่2จังหวะเองนะคะ แต้มตอนนี้ที่5-4ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกพี่ซอติดตะข่ายไป
ไม่เข้ามือ
สวย เขาจับอกตัดโอ้ยังได้ยังได้ยังได้เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาก่อน เอเลกาลาแตกนะคะลูกนี้ เป็นแต้มของคูเวตนะ แต้มตอนนี้5 เท่านะอุ้ยสูสีแท้ เบอร์แตกนี่เป็นแต้มของไทยแล้วพี่สอเสิร์ฟดีแล้วตรงนี้เสิร์ฟไปขวาขวาเลยนะ พี่สอได้เสิร์ฟไปแต้มหนึ่งค่ะแต้มตอนนี้ที่6-5ค่ะ โอ้ double four นะคะเป็นแต้มของคูเวต ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นคูเวตเสิร์ฟนะคะสกอร์ตอนนี้6 เท่าค่ะ เฮ้ย เสิร์ฟแบบนี้ถ้าลงนี่ฉลับแบบเปิดยากนะทุกคนถ้าลงนะ double four เหมือนกันละวะ แต้มตอนนี้6-7ค่ะไทยได้7คูเวต6นะคะ เขาเสิร์ฟเสียเยอะจนเขาเปลี่ยนมาเสิร์ฟหัวธรรมดาแล้ว โดด โอ้ ลูกนี้เตะติดตะข่ายไปนะคะน่าเสียดายมาก แต้มตอนนี้7 เท่าค่ะ สูสีมากเลยทุกคน ไม่ล้มไม่ล้มพี่ดูให้อยู่น้อง
วันนี้พี่มีแข่งอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ พรุ่งนี้เขาแข่งรอบ8หมดวันนี้จบแค่16เริ่มแต่เช้าเลยนะพรุ่งนี้น่าจะตั้งแต่พี่น่าจะแข่ง 9:20 มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แบบนี้เตะสวยมาก 7-8ค่ะคูเวต7ไทย8ซาซาซา เร็ว ปัดมาเบาๆแต่ก็ได้แต้มเหมือนกัน
ได้ลูกนั้นที่โมนานๆอ่ะ มันจะมาบอกว่าตัวไม่โคตรไกล
โคตรไกลเลยไม่ตอนแรกหนูนึกว่าเขาจะไปเถียงเรื่องแบบว่าเด้ง3จังหวะหรือเปล่าว่ามันโดนตะข่ายไง ไม่ใช่ แต่ตอนนี้ที่9-7นะคะน้องตุ้มจะเสิร์ฟลูกที่1เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองเสิร์ฟดี <laughs> ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเสียงเข้าเสิร์ฟดีนะแต้มนี้เป็นของไทย สกอร์ที่10-7ค่ะ ช้าช้า เสิร์ฟดีมากตุ้มเป็น set point ของไทยแล้วนะคะ แต้มตอนนี้11-7ค่ะถ้าเราได้แต้มนี้เราจะปิดเซตแรกไปนะคะ เออ เขาแก้มาเบาๆ ใส่
ขานี่วะขึ้นไปแล้วแบบสะบัดแบบว่าท่าเลยนะ
ฮะ
ขึ้นไปท่า
มันต่ำไปนิดนึงจะได้อะสวยมากเลยเมื่อกี้ แต้มนี้เป็นของคูเวตนะคะ
สะบัดผิดท่าแล้วนะ
เหรอ สกอร์อยู่ที่11-8ค่ะ โอ้เสิร์ฟดี เอ้า
เอ็ดบอลเอ็ดบอลเอ็ดบอล ไม่เอ็ดบอลประทัดอะไรเอ็ดบอลเธอไม่ต้องไปเถียง
<laughs> เมื่อกี้เอชบอลนะคะเสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่ลูกทีมเสิร์ฟใหม่ แต้มเป็น11-8ค่ะ เออ เยี่ยม
แต่ตรงนี้ก็ตั้งเสียวเลยงง
จบเซตแรกไปด้วยคะแนน12-8นะคะเซตแรกเป็นของไทยไป
ถ่ายให้ตรงเลย
พักเบรก 1 นาทีค่ะ
สุภาพมากเลย ถ่าย นักกีฬาสุภาพมากนั่งพับเพียบดู
<laughs> ทำเอา1 นาทีนะ เป็นทุกอย่างแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใครไป
ถ่ายให้
พักเบรก1 นาทีค่ะ
สุภาพมากเลย ถ่ายที่เหรอ นักกีฬาสุภาพมากนั่งพับเพียบ
ทำอะไรเปรี้ยว ย้อนย้อนแยะอยู่ นี่ทุกคนดู นี่ <laughs> ไม่โดนหัว เอาไปทำของเขาพังทำไม เดี๋ยวจันแนนแอคนานแล้วไม่ถ่ายให้แกสักทีจันแนนเปรี้ยวยังไม่ถ่าย โอ้ยพอพอพอหมดเวลาละ นี่แหละมุมนี้เมื่อกี้สวยแล้ว นี่แหละสวยแล้วนี่จากท้องฟ้าสวยด้วย ไปหนีออกไปจากเฟรมนั่นละ
มอง
จ๋า ฮะ
มันอยู่ถึงข้างล่างเลย
ใช่นี่มันเกาะตรงนี้นี่ข้างหลังเนี่ยดึงลงมาให้มันสุด อุ้ยมุมนี้เพิ่งเห็นว่ามุมนี้เห็นตึกโอลิมปิกทาวเวอร์ด้วยนี่ ตึกปักกิ่งโอลิมปิกทาวเวอร์นะสูงมากสวยด้วย
ถ่ายแบบเต็มจอ เที่ยวแบบเต็มจอเลยนะพวกเรา
ถ่ายผู้บ่าวเหรอ
เนี่ยเอาเป็นที่ระลึกเลยนะเต็มจอเลย เอาไปไปขึ้นตำแหน่งไป
เจ้าหน้าที่สมาคม กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่2ค่ะ ในเซตที่2คูเวตจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะ เสิร์ฟ ยืนข้ามไปก่อน โอ้โหเอเลกาลแท็กนะคะเป็นแต้มของคูเวตค่ะ
เอาไป ทำงานไป เดี๋ยวนี่ได้จริงเลย
1-0ค่ะ
ช่วงแบบลืมบอกชื่อไม่เห็นลาย
ลมแรงมาก ข้ามไปก่อนไว้
ติดไมค์ไหมเนี่ย
นี่ไมค์อยู่ในคอหนูเนี่ย ช้าช้าช้า โอ้ แต้มนี้เป็นของคูเวตนะคะสกอร์อยู่ที่2-0ค่ะ อย่าปล่อยช่วงแรกตุ้มอย่าปล่อยช่วงแรก ช้าช้าช้าใส่ โอ้เอ็ดบอล ลูกเอ็ดบอลเนี่ยค่ะเป็นจังหวะอย่างนี้นะคะโดนขอบโต๊ะค่ะ ถ้าเอ็ดบอลจากการเล่นเสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะ มันเริ่มเล่นใหม่เลยนะคะ
ไม่ขอลูกนึงขอลูกนึง แม่ไม่ขึ้นหรือว่ายังไงเนี่ย
เอ้าทุกคนแอดเพิ่งเห็นอ้าวอยู่คอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้น เก่งเตะเดี่ยวยังครับไม่ได้เตะนะคะ เราส่งแค่2ประเภทนะนักกีฬา1คนส่งได้2ประเภทค่ะรอบนี้เราส่งแค่คู่ผสมกับ คู่ชายนะคะ น้องปอมมีแฟนยังครับ <laughs> อุ๊บอิบไปก่อนแล้วกันค่ะ
ลูกนึงนะลูกนึงนะดูดีๆ
ช้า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  ข้ามไปก่อน อุ้ยฉลาดลูกนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่2เท่าค่ะ ฮะ เชื่อปะ ไลฟ์มาจนจบเซตแรกอะไม่เห็นคอมเมนต์อะเราเพิ่งคอมเมนต์เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ ตั้งนานอะ
ไม่
แต้มตอนนี้2 เท่านะคะ น้องตุ้มจะเป็นคนเสิร์ฟลูกที่1ค่ะ สวย ทัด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  เป็นแต้มของไทยนะคะตรงนี้ทัดตัวนะ
哎，这个球是。
ถ้าทัดตัวแบบนี้เสียเลยนะคะถ้าไม่ใช่ประเภทเดี่ยว ถ้าเดี่ยวก็คือต้องข้ามไปเลยแต่ถ้าประเภทคู่ก็คือเสียเลยนะคะ แต้มตอนนี้3-2นะลูกแรกน้องตุ้มเสิร์ฟเสียไปต้องเสิร์ฟลูกที่2โห มัน ดูคะแนนตรงไหนครับ คะแนนอยู่ตรง ทีวีนะแต่มันไม่ค่อยเห็นนะทุกคนตอนนี้แต้ม3 เท่านะคะ ไอ้ จังสี่เนตตี้ มันมีคนเหม็นเนาะ มีอยู่ค่ะเสียงน้องปอมแล้วใช่ค่ะ สะดุดไหมคะช่วงนี้สะดุดไหมไม่แน่ใจนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-3นะ สวย อุ้ยโดนเน็ตได้ไงเนี่ยนิดเดียวเองโดนเน็ตเฉยเลยนิดเดียว เปลี่ยนจากช่องพี่ต้นมาขอบคุณค่ะช่องไหนก็ดูได้เหมือนกันหมดนะคะเราไทยเหมือนกันหมดค่ะ ระวังนะระวังนะ แก้แล้วแก้แล้วช้าพี่สอช้า ใส่เลย เอา ระวังระวังระวังแก้มาแล้ว อุ้ยเอ็ดบอลเฉย เสียงชัดไม่สะดุดไม่สะดุดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยธงอันนี้ตีหัว เจ๊จะถอนธงออกแล้ว
เมื่อกี้เอ็ดบอลนะคะโอ้โหแก้มาเอ็ดบอลเฉยเลยทุกคนเสิร์ฟลูกแรกใหม่นะแต้มตอนนี้4-3นะคะ ช่องนี้ไม่สะดุด พี่ต้นสะดุดมากอ๋อช่องพี่ต้นอาจจะเน็ตใกล้หมดแล้วค่ะแอดก็เหมือนกัน สตังก็เริ่มไม่มีละ ดีนะตุ้มดีนะจังหวะนี้แหละพี่สอช่วยมาก นี่แหละไม่ต้องสูงมากลมมันแรงนะ วันนี้ครูเบสจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะสกอร์ตอนนี้ที่3-5ค่ะ ล็อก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  คูเวต3เรา5นะคะ ช้าๆจับ1 2ใส่ เนี่ยเป็นแต้มของไทยนะคะแค่นี้แหละ น้องปอมเราค่ะใช่ค่ะปอมแปมเอง2 นิด แล้วบอลทุกคนบอลค่ะ หัวจะตกลงมา แต้มตอนนี้3-6นะคะคูเวต3ไทย6ค่ะ ลมแรงมากนะทุกคน เปิดแรงกว่าจีนอีก เฮ้ยแรงกว่าเวียดนามอีกนะเนี่ย
อย่าวางนะอย่าวางนะลูกบอลอ่ะ ไป
เตะแบบนี้ไม่มีสิทธิ์รับนะคะ โอ้เมื่อกี้ช่องพี่ต้มมีผู้ใหญ่สนับสนุนคะแนนไป3,000 อิจฉาจังเลยอ่ะ อันนี้เติมเน็ตเองตลอดเลย น้องป๋อมสู้ๆขอบคุณค่ะแต่ว่าแคทตกรอบไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้ที่เหลือเชียร์ไทยกันนะคะ
3比7了。
จะวอลยังคอยกับบริเวณคนของหญิงเยอะฟังรู้เรื่อง แต้มตอนนี้3-8นะคะ ถ่ายทอดจากไหนอันนี้ไลฟ์จาก เมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะ แข่งขันที่จีนนะคะรอบนี้ ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะพี่สองเป็นฝ่ายเสิร์ฟสกอร์อยู่ที่9-3ค่ะ โอ้เสิร์ฟดี เอ็ดวันอุ้ยเสิร์ฟดีมากเลยนะแต่เอ็ดวันอะ เอ็ดวันนะเสิร์ฟลูกแรกใหม่นะคะ เนี่ย second serve นะคะลูกที่สอง ช้า ระวังนะเบาๆเบาๆ ไหลเข้าไปแล้วเข้าไป ข้ามไปก่อน โอ้เตะแรงนี่ ข้ามไปแล้วทุกคนข้ามไอ้นี่ไปแล้ว แต้มนี้เป็นของไทยนะคะ
完了，都没了。
อุ้ย เซตไหนแล้วครับแอด เซตแรกเราชนะค่ะตอนนี้เซต2นะคะตอนนี้อยู่ที่10-3นะคะเราได้10ค่ะ หนูแข่งไปแล้วนะคะ ตกรอบไปแล้วแพ้ คาร์ดแคทอะไรสักอย่างค่ะกับโกทาค่ะแพ้ฮังการีนะคะ ต่างชาติมาเยอะค่ะรอบนี้ฮังการีมาเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เซต2นะคะระเบิดฟอร์มเดือนธันวา ที่เปิดเลขบัญชีเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีตรงข้างอ๋อ ถ้างั้น เดี๋ยวรอบหน้าแอด อะไรปักไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ โอ้ย เจ็บไหมนะ แค่นี้ก็อะไรอะเลือดละ เจ็บไหมเจ็บไหม ช้าๆเดี๋ยวเพิ่งไม่ต้องลุกไม่ต้องรีบ แต้มตัวนี้10-4ค่ะ ไทยได้10นะคะ คูเวตได้4ค่ะ
当然了，他看我。
ระวังระวังระวัง โอ้โห ลูกนี้เขาเตะข้ามไปเลยนะคะ เป็นแต้มของคูเวตค่ะ เฮ้ย ตอนแรกแต้ม14เลยเป็น11-4เฉย เอ้า
怎么还老发球啊？
เมื่อกี้เราได้เหรอจันแนน
เราได้มันลงมาพอดีมันลดไง
อ๋อมันล้นโอ้หนูก็ว่า อ้าวจบเกมนะคะ
旁边了，
ในเซตนี้
11个球就结束，12了
ในเซตที่2ค่ะไทยเอาชนะไปด้วยคะแนน 12-4ค่ะผลการแข่งขันไทยชนะ2-0
，12比4，
เซตค่ะ
几局啊？
แพ้ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณค่ะ
这赢了2局1局啊？
ชนะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแข่งขันในรอบ8ทีมนะคะในประเภทคู่ชายแล้วก็คู่ผสมค่ะ
这泰国人打球还
พรุ่งนี้เริ่มแข่งตั้งแต่น่าจะเริ่มตั้งแต่8โมงค่ะแต่ว่า
倒挂金钩，
ของเราน่าจะเริ่มแข่งช่วง 9:20 ค่ะ
泰国
ถ่ายรูปกับน้องมาเล็ก
ถ่ายรูปใครนะมาเล็ก
不知道那个哪国的？
แหมกะเราถ่ายรูปกับน้องเลยนะ อยากเห็นพี่ปอมโดดเตะครับ แอดโดดไม่คุณนะทุกคนแอดอ้วนละ
这两个
โดด ตอนนี้โดดเตะยังไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเจ็บข้อเท้าค่ะแบบจังหวะโดดยังไม่ได้แต่ถ้ายืนได้ไม่เป็นไรค่ะจะกลับจังหวะเปิดขาซ้ายเนี่ย
这没写哪个国家的。
มันก็เจ็บนะ เพราะว่าเจ็บตรงแบบกระดูกนิดนึง กดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะกรรมการไม่สวย สงสัยโดนวัฒนธรรมไทยกินไปแล้ว ทุกคนแอดขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวมีลงคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ คลิปพวกนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะกดตรงเนี้ยมัน save ใช่ไหม เจอกันพรุ่งนี้นะคะ